เมื่อผมเจอคนเมาใน Ghost of Tsushima เจ้าเองเหรอฮะ
お主が五郎か。
เจ้าคงเป็นโกโร่สินะ แล้วทุกคนก็เป็นใครสักคนนั่นแหละ
กวนตีนขมับแม่ง
เจ้าเป็นใคร ซาไก อ๋อ
侍はみんな死んだろう。
Samurai ตายหมดแล้วเว้ย
生きているか確かめるが、この前に聞くんだ。
ข้ายังอยู่ แต่ความอดทนของข้ามันใกล้หมดแล้ววะ
志村殿から借りを返せと断る。
ท่านชิมระสั่งให้เจ้าชดใช้หนี้
志村様が
ยังไม่ตายอ่ะ
何をしろって。
แล้วจะทำอะไร
今度まで下踏みを届け。
นำสารไปส่งที่แผ่นดินใหญ่
そいつは高くつきますよ。
ข้าจ้างไปแผ่นดินใหญ่สูงลิ่วเลยแต่ก่อนพวกมองโกจะปิดอ่ะ
まして蒙古が海を封じてるんだ。借りがあるのだ。
เจ้าติดหนี้นายของข้า
これで返せ。
นี่คือการชดใช้
やるしかねえってことだ。
ไม่มีทางเลือก มันยังเมาอยู่เลยครับ
小茂田浜の戦で村様と一緒に借りも消えたと思ったんだ。
พอจบเรื่องที่หาโคโมดะข้าก็หลงว่า
だから飲んでたんだよ。
ติดหนี้อยู่ ดื่มฉลองอิสรภาพของเจ้าเหรอ
侍酒だ。
ดื่มไว้ไรพวก Samurai ดิ
彼らなんかを守るために大勢が死んだんだからな。
นักรบนั่นมันสิ้นชีพหมดแล้ว
俺んちはここだ。
อันนี้ในบ้านใครเองอะเข้ามาเลย
入りな。
แต่เราผ่านมองโกมันไม่ง่ายเลยท่าน
やすやすと抜けられねえだろうな。文はあんたが持ってるのか？
ท่านมีสารของท่านชิมลาอยู่ไหมอะมี
ご当人、赤島の海岸にいらっしゃる。
เราอยู่ตรงชายฝั่งอากาชมะมันก็พอได้อยู่
なんとか糸だけ砦の近くに船を隠してある。
แค่มีเรือลำนึงซ่อนอยู่ใกล้ป้อมมิโทดาเกะ
この地図に目印を書いた。
แผนนี้บอกว่าข้าจะรออยู่ที่นั่น
そこで落ち合おう。
ตามเส้นทางในป่า แผนที่ของโกโร่ครับ แผนที่บอกทางไปยังเรือลอบขนสินค้าของโกโร่ที่ซ่อนไว้ในตำบลยาริกาวะ